สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำฟังก์ชันพิมพ์โดยการสแกนค่ะ พิมพ์โดยการสแกนหมายถึงสแกนบาร์โค้ดพัสดุ บาร์โค้ด Pick List เพื่อพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุได้ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การตั้งค่าเทมเพลต Pick List ไปที่การตั้งค่า ตั้งค่าการพิมพ์ Pick List กดแก้ไข ต่อไปตั้งค่าเทมเพลต Pick List ตามความต้องการได้เลยค่ะ เช่น ประเภทเทมเพลต ขนาด ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลสินค้า ตั้งค่าเสร็จแล้วกดบันทึก ขั้นตอนที่ สอง พิมพ์ใบ Pick List และหยิบสินค้า ไปที่คำสั่งซื้อ การจัดการคำสั่งซื้อ เลือกพิมพ์ Pick List ในรายการคำสั่งซื้อใหม่ หรือกำลังดำเนินการ เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการ กดพิมพ์เป็นชุด กดพิมพ์ Pick List พิมพ์เสร็จแล้วไปที่คลังและทำการหยิบสินค้าค่ะ ขั้นตอนที่ สาม หลังจากดำเนินการหยิบสินค้าเรียบร้อยแล้ว ไปที่รายการกำลังดำเนินการ สแกนและจัดส่ง พิมพ์โดยการสแกน เลือกเครื่องพิมพ์ ตอนนี้คอมของเรายังไม่เชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ หากเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์เรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถเลือกเครื่องพิมพ์ตามความต้องการค่ะ หลังจากนั้นสามารถสแกนบาร์โค้ดพัสดุหรือบาร์โค้ด Pick List เพื่อพิมพ์ใบปะหน้า ช่องนี้เป็นผลการพิมพ์ค่ะ รองรับแสดงผลการสแกนได้สูงสุด ยี่สิบ รายการ เมื่อสแกนบาร์โค้ดพัสดุหรือบาร์โค้ด Pick List ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ระบบจะมีข้อความแจ้งเตือนเด้งออกมา สามารถลบบันทึกการสแกนใด ๆ และสแกนต่อได้ค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ